มาดูต้นทับทิมต้นนี้ ดกแค่ไหน ถามใจเธอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พวงนี้มีเก้า ตรงนู้นอีกสอง 11 ลูก 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 23 25 28 28 ลูกละ 29 29 30 30 ยังไม่หมด ขึ้นไปข้างบน นี่ 31 แล้วก็ยังออกดอกมาอีกเพียบ ต้นแค่เนี้ย ดกมากๆ เลย ทับทิมประโยชน์เยอะมากๆ อร่อยด้วย ทับทิมสีแดงออกชมพู ชมพูออกแดง ต้นปลูกในกะละมังแบบนี้เลย อุ้ย กี้ 31 แล้วนะ ลูกนี้ยังไม่ได้นับนี่ 32 ลูกนี้ 32 ลูก มาถ่ายลูกนี้มั่ง เบื้องหลัง พวงเนี้ยเยอะเกิน อุ้ย โทษ
กินได้แล้วเนี่ย
นี่ ลูกนี้ก็ใหญ่ใหญ่
สุกแล้ว
มันสุกแล้ว ชิมลูกนี้ไหม เอาลูกนี้ อ่ะ เด็ด เด็ดเลย เด็ดลูกนี้ไปชิมเลย แกะ
มีหนามด้วยนี่หว่า
นี่ไง มีสิ แกะดิ ลองดู จากสดๆ จากต้น แก่แล้ว กินได้แล้ว ลอง แค่นั้นแล้วบีบดู ดูดิ
โอ้ย
ว้าว สุกหรือยัง
สุกแล้ว
สุกแล้ว ทำไมข้างในเป็นขาวๆ ว่ามันสีนี้ หรือยังไม่แก่วะ อย่าดุแน่ แก่แล้วนะ น้ำมัน เฮ้ย หวานหวานอะ กินได้แล้ว ข้างในเป็นอย่างเงี้ย ทับทิมใสมากๆ กินได้แล้วจ้า นี่ โอเค ทับทิม ทับทิม เก็บใหม่ๆ จากต้น